มีพบชาติใหม่ จะได้
มันไลฟ์ไม่ค่อยได้นานมันลงเองค่ะทุกคน
มาบิณฑบาตโปรดเจ้า
รอฟังรอฟังบอกรอฟังต้องมีทิปด้วยนะบอกดิ
ใส่
รอฟังต้องมีทิปด้วย
จะให้พร ชาตินี้วันนี้
ประวานประวานประวาน ประวานมีดอกกุหลาบไหมดอกกุหลาบอ่ะ
ลางามงอนด้วยอาวรณ์ด้วยรักซ้อนที่อ่อนใจ
มันขึ้นขึ้นลงลงค่ะทุกคน
ยังรักเธอเสมอเจ้า
ไปตัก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  จ้า ดี เร็วเร็วเร็ว
ขอเสียงหน่อยเร็ว เต้นครับเพลงช้าแต่เต้นเพลงเร็ว
แพรรี่แพรรี่ ที่ชื่อแพรรี่
ยังจดจำสายตา
จำสัญญา วัน
ว่าจะยังออกอยู่นี้จำได้ดี
จำนะ
สัญญาใต้ต้นบักขาม
ไหน500ใครจะให้รางวัลได้เลยนะคะ
อยู่เมืองกรุงเทพ เจอ ใจที่ทองตก
ก่อนไปละ
ยังถูบ้านดอน
นักร้องดังนักร้องดัง
ที่กำลังย่านใจปราณีเปลี่ยนแปลง ฝากเพลงลอยล่องไปจากใจไอ้นี้ แม่หูปราณีฮักนี้เจ้าอย่าเพิ่งเบิ่ง คอยอ้ายแน่บอกเกินได้ สัญญาสิมาขอแต่ง จงแทนก่อนเด็กให้ดี ยังรักเธอเสมอเจ้า สาวบ้านนาที่เชื่อ หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดีส่งตรานี้สัญญาไอมาแน่นอน ขอบคุณครับโอ้ยรวยแล้วรวยแล้ว ขอบคุณเจ้าภาพวันนี้ด้วยนะครับคุณแพรรี่ไพวันวันบุตรนะครับขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะครับ อ่า
ให้เต็มหน่อยค่ะให้เต็มหน่อยค่ะ ให้เต็มหน่อยค่ะ นะคุณประกรณ์ เจ้าภาพไม่ให้ทิปเลยเจ้าภาพไม่ให้ทิปเลย
เธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อแพรรี่ หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้สัญญา มา
ใครอยากได้เพลงอะไรรางวัลได้นะจ๊ะ
ยัง รักเธอเสมอนะเจ้า
ปลายฟ้าต้องได้รางวัลค่ะทุกคน
บ้านนาที่ชื่อปราณี หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดีสงกรานต์นี้สัญญา มาแน่
แม่แดงให้ประกรณ์100เขาบอก
สงกรานต์นี้สัญญา มาแน่นอนโอ้ย 1,000 1,000โอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ1,000จากป้าเช่นะครับผม ขอบคุณครับ
อันนี้แบงค์ร้อยจากพี่โต
ขอบคุณครับ
Birthday to you ประกรณ์ รวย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 
ล่องเรือมา
รักสักค
สักคน
น ปานีรวยเลย ปานีรวยเลย ปานีแบ่งกันแบ่งกัน ประกรณ์โชว์หน่อยลูกโชว์หน่อยเร็ว
แบงค์พัน
500มันแจกหมดเลยเอาเหรอ
แจกเด็กหมดเลย
อ้าว เอาแล้วแม่ไม่แจกเหรอ เอ้ย
เพลงหนึ่งขอเพลงหนึ่ง
ขอให้เพลงหนึ่งใช่ไหม ไม่ได้เลย ประกรณ์ ประกรณ์ แม่บอกว่าอีก2เพลง 2,000ไม่ง่วงแล้วเหรอง่วงแล้วมั้ง ขอบคุณค่ะน้องแตนขอบคุณค่ะโอนแล้วนะคะขอบคุณค่ะ อีก5 คิว ดูลูกสาวไปก่อนนะคะ
มองไปเห็นภาพสาย
เขาให้แล้วขอบคุณค่ะ
อีสาน
แต่นางก็แจกเด็กๆหมดนะย่อยอ่ะ แม่แดงบ้านอยู่ไหนแม่แดงบ้านอยู่นครปฐมจ้า โอนเลยนะคะใครอยากได้อะไรโอนเลยนะ แม่ยิ้มหน่อย แม่ยิ้มหน่อย อันนี้ แม่บุญทีมแม่บุญธรรมยิ้มหน่อยค่ะสวยสวยมากสวยสวยอันนี้ป้าอาลีป้าอาลีป้าอาลียิ้มเลย อันนี้ป้าเชิญป้าเชิญมาเป็นยังไงบ้างคะ บายพี่ตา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 เข้ากล้องหน่อยคุณจุก
เพลงนี้ก็ขอมอบให้แม่แดง
มอบให้แม่แดง ไปเลยแม่แดงลั่นไปเลย
โอ้ย ไอ้คนเคยพาใจเมาผ่านมาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมน้ำตา โปปีนา ผูกจาภาษา เขมร เอกเนียงลอ สนอเสียงสอคำไลลำงามแท้โอเตียนใจตึงไอ้หลงรักสาวเขมรหัวใจอายแท้แลแรกพบสบตา ลืมโตทุกพราวกันตึงทุกไม้ทุกแผ่น ข้ามใจหนุ่มบันไดได้มาพบตา สนุกถึงฟังน้ำตากระแตนตามเคยนา อ่อนแอนเอวบางน่ารักช่างดังอัครา ดอกยิ้มถิ่นทุกราอยากบอกเพียงว่าน้องสรัก เราเกลียดเขมรแต่เราร้องเพลงเขมร เอกเอียงสอ เอกเต้า นนไอเพลงไอไฟฟันอาบอยวันโซ สุริยะวรมัน ขอเนียงจะนำสรันบอกผม สักคน หากบุญนำพา มีวาสนาคงได้หวนมาอีกคนจะสร้างทางฝันกลับมาเพื่อเจอหน้ามนเสียงซอคู่เสียงของโคนยังคงมีมนต์บอกเคยจาง เพียงจบเพียงเพียงดาวกันตะลึงยกมาสีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลจะมาพบทาง เป็นคนทำตั้งแต่แตนตันข้าเวลา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสรา อยากอินถิ่นทุกบุราอยากบอกเมียว่า บอก ขอบคุณที่เธอเยอะๆขอบคุณมากเลยครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. โชคดีสุขที่วันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ อ่ะ ร้องเพลงพร้อมกันนะครับหนึ่งรอบหนึ่งรอบอ่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
เค้ก ก้อนที่108นะฮะ
ร้อย
ขอคำอวยพรจากพ่อแม่หน่อยครับ
จ้า
ขอคำอวยพรจากพ่อแม่หน่อยครับ
ครับ เอาแม่พูดแม่
แม่ฝากมานะครับ แม่บอกว่าแม่ไม่พูดแต่ว่าเดี๋ยวขอพูดให้แทนนะครับ ก็ อ่ะป้า อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ป้าอะไรอีกนะ
ตบมือสักครั้ง ตบมือหน่อยครับ อันนี้
ขอคำอวยพรจากคุณแม่หน่อย
พ่อ คุณแม่ครับคุณแม่
หันมา อวยพรให้ลูกหน่อย
เออ
ขอให้ลูกมีความสุขอายุมั่นขวัญยืน
ทำอะไรก็ขอให้รวยๆยิ่งขึ้นไป โอเคครับ
สาธุ อันนี้เป็นเค้กจากใครครับอันนี้ ของคุณแม่เองเลย
ขอสักรูปรวมหมู่เลยนะคะ
ในฐานะของพนักงานนะคะ เป็นทั้งลูกน้องเป็นทั้งลูกพี่ลูกน้องนะคะก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะ ยามหลับขอให้ได้เงินหมื่นยามตื่นขอให้ได้เงินล้านมีเงินไหลมากองมีทองไหลมาเก็บนะคะคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองขอให้อยู่แบบนี้กันไปนานๆนะคะแม้ว่าจะไล่ออกแต่ยังไงก็ไม่ออกนะคะ
สา
ขอให้อยู่ให้พวกเราเกาะไปนานๆนะคะบอส
ดี
อันนี้เป็นเค้กจากของฟอร์ดเองนะครับ สั่งทำมาให้คุณพี่แพรรี่โดยเฉพาะเลย
แล้วทำไมมีสตรอเบอรี่อยู่ข้างบนล่ะ
ทำไมมีสตรอเบอรี่อยู่ข้างบน
มันอร่อยเหมือนพี่แพรรี่นะ
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่
แล้วถือก่อนจากวันลบอาร์คิเทคใช่ไหมคะ สร้างบ้านนึกถึงวันลบอาร์คิเทคนะคะ
แต่ถ้าไปซีนึกถึงแพรรี่ไพวันกดปอปลาหนึ่งนะคะคุณ
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ใส่ของใช่ไหมคะ
รวมเลยรวมหมดเลยรวม
รวมหมดรวมหมด
ทั้งรูปหนึ่งนะคะ
ลงมาถ่ายรูปก่อน
มารอหน่อยรอ
ออกไปนอกจ้า คนแก่ยงหลังนะคะ มาเร็ว
แก่อยู่ข้างหลัง
ไปเร็ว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 
คนแก่อยู่ข้างหลังคนแก่อยู่ข้างหลัง
มาก่อน
แล้วหนูก็ไม่มีรูปหมูสิ
มาครับถ่ายรูปร่วมกันทุกคนเลยนะครับมาพี่ฝนมาเลย
พ่อมา
พี่เขียวครับมาถ่ายรูปด้วยกัน
ขอลูกประวัติศาสตร์หน่อยหลายๆคน
เข้ามาทุกคนเลย
เร็ว
ถ่ายรูป
ไหนแม่แดงนั่งไหน แม่แดงนั่งไหนเด็ดเด็ด เด็ดเด็ดป้อนเค้กป้อนเค้ก มามาป้อนไหม ไม่ใช่ป้อนใหม่แม่แดงยังไม่เห็น
ทีมงานพี่บรรลบมีว่า
ป้อนใหม่ป้อนใหม่ ยังไม่ได้ยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นป้อนเค้กเลย
เอาไปไหนมาล่ะ
โอ้ ต้องสายวิ่งมาดูเขาป้อนเค้กไม่ทันเลย
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนป้าก็รอ ต้องใครอ่ะ ต้องใส่กันได้เห็นลูก
ทีมงานมาจ้า
เอากินเข้าไปเร็ว จะไปเลยเลยเลย
แม็กมา
สวรรค์เมตตาหาชอบงาม
โอเค มาถ่ายคลิปหน่อย
เป็นของลืม
มาถ่ายคลิปหน่อยทำคลิปหน่อย
จะทำได้
ถ่ายคลิปหน่อยถ่ายคลิปถ่ายนะเธอแหละ
พร้อมยังพร้อมยัง
มาดิ
โผล่หน้ามาหน่อยข้างหลังอ่ะ โอเคนะหนึ่งสองสาม รูปนึงนะ
เดี๋ยว
คนที่
โอเค
บ่มีหยังมาพังทลายความหักของฉันลงได้ มันดินสลายยังมั่นคงคือจังเก่า ที่แรกที่แหกกดฟ้าฉันมีน้ำตาเข้ามาต้องเติมความปวดร้าวที่เข้ามาเธอว่าเธอทิ้ง ไม่มีเจอเธอแล้ว
เนี่ยได้ไปแล้วเดี๋ยวเก็บเงินร้อยเก็บเงินล้านแล้วปีหน้าเอากระเป๋าใบนี้มาให้หนูนะมีเงินด้วยนะ
โอ้ยกระเป๋าเหรอ
แบบกระเป๋าใบนี้เก็บเงิน100 ล้านนะโอ้ใช่
อุ้ย ลูกใหญ่มาก
ต้องใส่100 ล้านเท่านั้น
ฉันต้องไปเป็นเท้าหวยแล้วแหละ สวยมาก
ไหนไม่จะร้องเพลงอะลูก มาเร็วใครจะให้รางวัลเลยนะครับ น่ารักและน่ารักและอบอุ่นมากจ้า
แก้วสิมีงูอ้ายก็ฮักคือเก่า
เออเอาว่าไงนะ ว่ายังไงนะเมื่อกี้ ก็ตายครับ
และงูก็ใหญ่มาก
จะตีตายเลยจะตีตายเลย
บ่มีหยัง
จะตีตายเลย
มาพังทลายความหักของฉันลงได้
ก็สองเฮาได้
มันดินสลายยังมั่นคงคือจังเก่า
มาเดินสลา
ฮักที่แลกด้วยแหกกดฟ้าฉันมีน้ำตาเข้ามาต้องเติมความปวดร้าวที่เข้ามาเสริม
ตักฟ้าสีไม่แดงจริงด้วยจะตีเลยเนี่ย
ว่าเธอทิ้ง
ห้ามไว้ก็ไม่ทัน เดี๋ยวประกรณ์จะลองแล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้เงิน2,000อยู่ไหน
วันนี้ให้เจอกันแล้วยังบอกแค่จึงต้องจากลาคนที่เขาตามหาเป็นอย่างคือบ่สนใจ ให้กัน เพลงนี้นะครับมีแม่ FC ขอมานะครับบอกว่าให้รางวัล2แบงค์เทานะฮะ
เนี่ยจะพาแดนเซอร์มา
เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน ใจฉัน ก็สั่น
เจ้าภาพ
เป็นไทย
อยากให้
ถ้าในความจริงสองเรามีอันห่างไกล ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ คงเหมือนต้องตายจากกัน ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ อ่อนไหว เผลอใจให้เธอเกินตั้ง พอถึงเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน
แฟนมอบเหรอ
จากเพื่อนเรื่องเป็นผูกพันเพียงก้าวห่างกันวันไหน
ของแฟนเนี่ย
ขาดเธอไม่ได้หัวใจขอสารภาพจับโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ โอ้โห เอาของให้ของเลย
เอาให้คุณแฟนเขามอบให้โต
ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้น จนเธอไร้ความเชื่อมัน เจ็บจนเหลืออดก็โกรธได้แต่อย่านานเพราะใจที่ทรมานคอยนานจะผ่านสิ้นลง
อ่ะอันนี้ผัวร้องเมียเต้นนะครับ
ถ้าเธอไม่ได้หัวใจขอสารภาพกดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ
ไม่เห็นค่ะทุกคนเดี๋ยวหามุมกล้อง
อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกลขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปห่างกัน ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมาหนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมัน เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านานเพราะใจที่ทรมานคอยนานจะผ่านสิ้นลม เพลงต่อไปก็ขอใจเธอแลกเบอร์โทรนะฮะ เพลงเร็วเพลงเร็ว
ไหน ไหนปลายฟ้าล่ะ
ไฟฟ้าด้วยเหรอไฟฟ้าด้วยเหรอแม่
เออปลายฟ้าดูแถมแถมแถม
วันนี้ใครมีแดนเซอร์แม่แดงจะให้ทิปครับเพลงนี้ใครมีแดนเซอร์แม่แดงจะให้ทิป
เด้ เออ ไหนหมดแล้ว เอาจะไปเต้นด้วยไหม
อันฟันอันฟัน แวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนหัวใจอยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนเธอรีบมากไปก็มันไม่ดีไม่งาม ก็เลยไปก่อนทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นมาดูเฉยเลยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางเลยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรมา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว เฮ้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  กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร ใจผมกับเองอยากเจอเรื่องที่ข้อมูลไม่ดีเข้าไป อยากบอกว่าฉันไม่รู้เองเมื่อไรจะเอาแรงใจยังไม่ต้อง เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ยังไง ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร ขอบคุณครับ คุณพลาคุณพลา ฮะ
เหนื่อยนะคนร้องคนเต้นแล้ว
เอาละเดี๋ยวนั่งรอนะครับหมดหน้าที่ละหลงความหักแล้วพิมพ์บ่ได้นึกใจอยู่เด้นอ
พ่อเข่าไปแล้ว
ว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าบ่เคยผิดนำอยู่แม่นบ่หากเฮาสิเกิดสิก่อไปย้อนว่าย้อนว่า
เบิ่งกล้วยบึง
ย้อนคุณ
อย่างนั้นแม่
เนาะข้าเฮามาพบพ่อ
ของแม่เหรอ กล้วยมึงกลึงเหลือ
คงสิคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน
แม่เวลานางแซงคลิปนะแม่ ถ้าเมียมึงอย่างนี้กูจะไปแดกแล้วนะ
ให้ฮักเขาคือเก่าทุกวัน ให้หายใจอยู่
ถ้าแม่เบิ้งเวลานางแซงคลิปแบบกล้วยเบิ้งกลึงอะไรไหน
ตาย ได้สำนี
เนี่ย
ก็พอ
อันไหนเบิ้งคลิปแซมไหนเบิ้งคลิปบางกันยังบอกเพิ่นแต่เบิ้งเวลาแซงคลิปนางไปบนรอยเองไหน
วัน เนาะไว้สิ ย้อนก็พอ